การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นเรื่องธรรมดา ในระบบรัฐสภา มีฝ่ายค้านตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล ทำมาทุกยุคทุกสมัยครับ ไม่ได้เป็นปัญหาใดๆทั้งสิ้นเลย ญัตติก็เขียนมาตามข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญ ถ้าปฏิบัติตามข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ข้อบังคับบัญญัติไว้กว้างๆว่า ห้ามกล่าวถึงบุคคลภายนอกห้ามเขียนญัตติไป ถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาไม่มีสิทธิ์มาตอบมาโต้ในสภา นี่เป็นข้อบังคับ หลักทั่วไปซึ่งบุคคลที่เป็นสมาชิกรัฐสภาสสต้องพึงรู้ไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เว้นแต่ว่าแกล้งโง่ ไม่อยากรู้ไม่อยากทราบกูจะทำอย่างนี้ข้าจะทำอย่างนี้จะทำไม ประธานสภาผู้แทนราษฎรท่าน วันมูฮัมหมัดนอมัทาทำหนังสือถึงผู้นำฝ่ายค้านว่าให้เอาชื่อของดร.ทักษิณชินวัตรออกจากญัตติไม่ไว้วางใจเสีย คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งบอกว่าเอาออกซะถ้าอย่างนั้นมันจะวุ่นวาย จะอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ไปลำบากครับจะมีการประท้วงอย่างโกลาหล ทำให้ภาพลักษณ์ของสภาผู้แทนราษฎรไม่ดี อาจจะเข้าใจผิดว่ารัฐบาลขัดขวาง ฝ่ายที่เข้าใจรัฐบาลก็บอกว่าฝ่ายค้านนี่ไร้เดียงสาไม่รู้จักความ ผมคิดว่าน่าจะมาพบกันในทางสายกลาง ก็เอาออกไปซะ จะเอ่ยจะอะไรก็ใช้วิธีการในการพูดถึงว่ามีบุคคลอื่น ร่วมมือหรือสั่งการนายกรัฐมนตรีอย่างนี้ก็ได้ครับผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องระบุถึง ทักษิณชินวัตรเพราะที่ผ่านมาก็เจอกันหลายเวทีนะครับ ในเวทีเลือกตั้งสมาชิก หรือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านทักษิณ ยกทัพไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณช่อ อาจารย์ปิยบุตรยกทัพไปในนามของพรรคประชาชนไปช่วยหาเสียง ให้แก่พรรคเพื่อไทย และพรรคประชาชนผลปรากฏออกมาแล้วนะครับที่อุดรเพื่อไทยชนะที่อุบลเพื่อไทยชนะ ที่ขอนแก่นเพื่อไทยชนะ ที่ไหนอีกล่ะครับ ชนะที่เชียงใหม่เพื่อไทยชนะมีประชาชนชนะอยู่ที่ <laughs> ลำพูนนี่ก็สู้กันกับทักษิณใจเย็นๆหน่อยครับปี 2570 ที่จะถึงนี้ ได้สู้กันแน่นอนในสนามเลือกตั้งทั่วไปแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้เป็นครั้งแรก ของสภาชุดนี้ครับอยากให้มันเรียบร้อย อยากให้มันเป็นไปได้ไม่อยากจะเอาใจตัว <laughs> เอาชั่วให้คนอื่น เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น เลิกซะครับ ฝ่ายค้านค้านนายกเป็นธรรมดา แต่พานค้านถึงบิดาน่าสงสัย จะอภิปรายทักษิณหรืออย่างใด ก้าวไม่พ้นอาจบรรลัยทางการเมือง ก้าวไม่พ้นทักษิณอาจบรรลัยทางการเมือง นี่ขอเตือนด้วยความหวังดีครับ